หนึ่งในถ้ามองในแง่เวลาที่ใช้กับกิจกรรมเหล่านี้ในแต่ละอาทิตย์มันน้อยมาก แล้วถ้าเทียบกับเวลาที่เราใช้ในเรื่องไร้สาระต่างๆนานานี่อาจจะไม่ถึง 1% หรือ 0.1% มันน้อยมาก ข้อที่สองในการที่เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ คนไทยมากกว่า 90% นับถือพุทธศาสนาตลอดประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทย การที่เราสนใจทำความรู้ความเข้าใจในหลักพุทธศาสนา น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราจะใช้ชีวิตในเมืองไทยต่อไป ในการ นับถือพุทธศาสนา คืออย่างไร ถ้าปฏิเสธด้วยเหตุผลอะไรบ้าง คือถ้าหากว่า มีข้อคิดที่ขัดแย้งกับหลักพุทธศาสนาชัดเจนนะถือว่า ทนไม่ได้ที่จะต้อง ไหว้พระ เป็นต้น ก็คอยไป คุยกับคุณครู แต่อาตมาว่า หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต ที่เรายังไม่เข้าใจ หรือว่าเรายังไม่ค่อยจะ ชอบเท่าไหร่เราก็ทำเพื่อความสามัคคีของหมู่ ในการที่จะดำเนินชีวิตโดยที่ไม่ต้องปรับตามความเชื่อถือของคน ส่วนมากส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นในโอกาสที่ มีกิจกรรม อะไรที่เรา ไม่ให้ความร่วมมือก็นั่งไปคิดอะไรที่เป็นประโยชน์อยู่ในใจก็ได้ <laughs> มันก็ไม่เห็นจะยากส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วปล่อยให้จิตเพ้อฝันเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป ก็แล้วแต่ทั้งกายวาจา รักษาไว้ให้ เพื่อความสามัคคีนะเพื่อไม่ให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องวุ่นวาย แต่ที่สำคัญคืออยากให้สนใจศึกษาพุทธศาสนาเพียงพอที่จะสามารถตอบคำถามว่าเราทำไมจึงไม่ศรัทธา